สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปเนี้ยครับ พอดีว่าวันนี้ครับ พอดีผมนั่งทำต้นไม้อยู่ชุดหนึ่งครับเนี่ย มันก็เป็นชวนชมรากตะขาบปกตินะครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมคัดไปหลายต้นมากครับเนี่ยรากเต็มเลย เพียงแต่ว่าคลิปวันนี้ครับหัวข้อและเรื่องที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือเรื่องนี้แหละครับชวนชมกิ่งปะการัง คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมไม่มีวิธีมาแนะนำให้เพื่อนๆทำนะ <laughs> แต่ที่ผมพูดเนี้ยมันคือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าแน่ๆครับมันทำเองไม่ได้หรอกครับเกิดจากสายพันธุ์ของเขานั่นเองนะครับชวนชมกิ่งปะการังเนี่ยพอไอ้คำว่ากิ่งปะการังเนี่ยเพื่อนๆดูสังเกตไหมนะโอ้โหกิ่งเขายิบมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม แม้กระทั่งแบบหนึ่งกิ่งที่พอมันแตกออกมาเนี่ยโอ้กิ่งฝอยนี่มันแตกมายับเลยนะครับเนี่ยกิ่งหนึ่งกิ่งเนี่ยโอ้โหมันแตกแบบแตกแขนงเยอะมากนะครับเนี่ยหลายต้นนี้ที่สำคัญมันเป็นไม้ดำด้วยครับเนี่ย ผมถึงว่าวันนี้ผมอยากจะมาทำเรื่องนี้เพื่อนๆดูนะครับ ชวนชมกิ่งปะการังนะครับ อีกหนึ่งอัตลักษณ์ของชวนชมนะ ผมว่ายุคนี้สมัยนี้ครับคนทำต้นไม้เก่งนะครับ มีการพัฒนานะครับ แต่ผมพูดแบบเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าคนสมัยก่อนจะไม่เก่งนะครับ ว่ามันก็พัฒนาจากของเมื่อก่อนที่มันเคยมีนั่นแหละครับชวนชมเนี่ยมันมีเสน่ห์ผมว่าด้วยหลายๆคนที่เขามาเล่นชวนชมนะครับและจากที่ผมเล่นแล้วผมสัมผัสเนี่ยครับที่ผมชอบพูดหลายๆคลิปนะครับว่าชวนชมมันเป็นไม้ที่มันมีเสน่ห์มันมีช่องทางการเล่นเยอะนะครับ ผมว่าเนี่ยครับมันถึงเป็นเสน่ห์ของชวนชมนะครับไม่งั้นมันจะเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับแบบมันจะตื้อมันจะตันนะครับ มันไม่มีช่องทางการเล่นอย่างเงี้ย มันจะไปต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมว่า ถ้าเวลาต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามันไปต่อไม่ได้ครับมันคือมันเหมือนวันหนึ่งพอเราเลี้ยงไปแล้วอ่ะมันหมดความสนุกแล้วครับมันไม่มีอะไรท้าทายมันไม่มีช่องทางให้เราเล่นแล้วเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมันเลยดูไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแต่อย่างชวนชมเนี่ยครับโอ้มันยังมีช่องทางการเล่นอีกเยอะนะครับ มันยังมีแบบวิธีการพัฒนานะครับ แม้กระทั่งว่าแบบคนสวนหรือคนทำต้นไม้เนี่ยครับเขาก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ผมถึงบอกว่าชวนชมมันมีเสน่ห์นั่นเองครับยุคนี้สมัยนี้นะครับผมว่าคนเล่นยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยครับเขาชอบอะไรที่แบบกิ่งเยอะๆนะครับเพราะว่าข้อดีของต้นไม้เวลากิ่งมันเยอะๆเนี่ยครับพุ่มมันจะเต็มนะครับเวลาใบมันมาเนี่ยโอ้โหพุ่มมันจะแน่นนะครับพุ่มแน่นเนี่ยไม้มันจะสวยนะครับ เพียงแต่ว่าพุ่มมันแน่นๆมากไปเนี่ยเวลามันเป็นหน้าฝนเนี่ยครับ พวกตามซอกหรือพวกเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะครับน้ำมันบางทีน้ำมันก็ขังมันก็เสี่ยงทำให้ไม้มันเน่าได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไอการทำต้นไม้เนี่ย มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ต้องข้อควรระมัดระวังในการทำต้นไม้ด้วยนะครับ ถามว่าสวยไหมสวยครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องรู้จักการจัดการนั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างไอ้ต้นนี้ผมก็มองว่ามันไม่ได้ปะการังเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่ากิ่งของมันเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่มันเป็นกิ่งปะการังนะครับ กิ่งยุบยับเลยนะครับ นี่ครับแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ ถ้าเพื่อนๆจินตนาการภาพออกนะครับ ไอ้คำว่าปะการังไอ้ปะการังที่มันอยู่ใต้ทะเลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ คือมันแบบโอ้โหเนี่ย มันเป็นกิ่งมันปะการังมากเลยครับเนี่ย คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆ ผมแค่อยากจะมาแนะนำว่ามันเป็นอีกสายพันธุ์นะครับของการทำชวนชมนะครับ เนี่ยถ้าผมซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเพื่อนๆสังเกตไหมนะหนึ่งกิ่งเนี่ยกิ่งมันมีแบบกิ่งแขนงแตกออกมาเต็มเลยครับเห็นไหมเนี่ยแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมนะการเลี้ยงกิ่งปะการังเนี่ยต้องดูแลดีๆเหมือนกันนะครับอย่างต้นนี้ถ้าผมลงปลูกไปเนี่ยนะสิ่งที่จะตามมามันคืออะไรรู้ไหมครับก็คือใบมันก็จะแตกออกมาถูกไหมครับแล้วเนี่ยโหแล้วถ้าใบมันแตกมาด้วยเนี่ยยิ่งช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนี่ยครับน้ำมันจะขังได้ง่ายมากนะครับมันเสี่ยงทำให้ชวนชมเน่าได้เลยนะครับไอ้กิ่งปะการังเนี่ยเราต้องรู้จักดูแลมันดีๆนะครับไม้บางต้นเนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยผมยอมรับผมสารภาพเลยครับบางต้นไอ้กิ่งฝอยๆพวกนี้ผมตัดออกหมดเลยนะครับ เพราะผมกลัวต้นไม้ของผมมันเน่านะแต่ก็นั่นแหละครับไม่ใช่ว่าเวลาผมพูดไปงี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาทำตามผมนะสุดท้ายเราเลี้ยงต้นไม้เราทำต้นไม้ไปเราก็ต้องหมั่นดูหมั่นสังเกตนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆเลยครับเนี่ยแล้วเวลาฝนมันตกลงมานะครับเนี่ยน้ำมันจะขังได้นะครับวันหนึ่งพอมันมีใบแล้วใบมันแห้งแล้วร่วงมาอยู่ตามซอกคอเนี่ยอันนี้เราต้องหมั่นดูแลมันเลยนะแล้วเดี๋ยวไอ้ต้นนี้ครับตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีปลูกให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ยุคนี้สมัยนี้รูปแบบลักษณะการทำของต้นไม้นี่มันมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับจริงๆอย่างไอ้ต้นเนี้ยครับมันก็เป็นทรงจรวดด้วยนะครับ พูดง่ายมันเป็นทั้งทรงจรวดแล้วก็เป็นกิ่งปะการังนะไม้ต้นหนึ่งนี่โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าจะได้มาเป็นลูกแบบเป็นกิ่งปะการังเนี่ยพูดง่ายครับเขาก็ต้องคัดสรรพ่อแม่ที่ดีนะครับมีลักษณะเด่นที่ดีนะครับในการที่จะเอามาทำเป็นกิ่งปะการังจริงไอ้ต้นเนี้ยมันเป็นเขาหินซ้อนดำนะครับชื่อมันก็บอกว่าครับมันคือเขาหินซ้อนเนี่ยลักษณะจริงๆปกติของชวนชมเขาหินซ้อนเนี่ยปกติมันก็เป็นกิ่งที่ยุบยับยุบยับกิ่งเยอะมากอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างต้นเนี่ยผมก็มองว่าคนที่เขาพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยอันนี้เขาก็เอามาพัฒนาต่อจนเป็นกิ่งปะการังได้นะครับเนี่ยครับผมถึงบอกว่าเขาอาจจะต้องคัดพ่อคัดแม่มาแล้วมาผสมพันธุ์กันนะครับมันคือการพัฒนาของชวนชมได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะปกติชวนชมเขาหินซ้อนเนี่ยกิ่งมันจะเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมถึงบอกว่าเราทำเองไม่ได้แล้วครับมันขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์นะครับเพื่อนๆไอ้กิ่งปะการังเนี่ยครับโอ้โหดูดิครับ กิ่งนี่ยับมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะปลูกต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับชวนชมทรงจรวดกิ่งปะการังผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่น่าเล่นนะอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆมาลองเล่นดูนะครับเพราะว่าเรื่องพุ่มเนี่ยเวลาพุ่มมันมาเนี่ยโอ้โหพุ่มใบมันเต็มสวยแน่นอนครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมปลูกต้นนี้ให้เพื่อนๆดูดีกว่า ผมปลูกเสร็จเรียบร้อยละ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะเนี่ยครับ อย่างที่บอกครับคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมแค่มาแนะนำว่า ไอชวนชมกิ่งปะการังเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะอีกหนึ่งอัตลักษณ์ชวนชมประเภทหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าดูชวนชม ทั่วไปนะครับเนี่ยเห็นไหมกิ่งมันก็มีแค่กิ่งเดียวครับเนี่ยเต็มที่อาจจะแตกอีกสักนิดสักหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับหลักๆมันจะมีแค่กิ่งเดียว หรือแม้กระทั่งว่าไอ้ต้นเนี่ยครับที่ผมเอามาตัวอย่างว่ามันก็เป็นชวนชมอีกต้นหนึ่งที่กิ่งมันเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเป็นปะการังนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพียงแต่ว่าไอ้ต้นเนี่ยครับ เห็นไหมแล้วกิ่งในหนึ่งกิ่งเนี่ยกิ่งเขาแตกออกมาอีกเต็มเลยครับเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันคือลักษณะของกิ่งปะการังนะครับเพื่อน เนี่ยเรายิ่งถ้าดูตรงเนี้ยเห็นไหม นะโอ้ไอ้ไม้นี่มันเป็นไม้ดำครับอย่างที่ผมบอกอ่ะดูดิพอกล้องเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ดำปีแล้วครับเนี่ยให้ดูว่าแบบโอ้โหกิ่งปะการังมันจะเป็นกิ่งแบบเนี้ยกิ่งมันจะยุบยับยุบยับเลยนะครับไอ้ไม้ต้นนี้มันผ่านการตัดทดมาด้วยนะครับต้องตัดทดนะครับสร้างฟอร์มให้เขานะ นี่แหละครับเพื่อนๆ คลิปเนี้ยผมก็มาสั้นๆง่ายๆนี่นะครับเพียงแต่ว่าก็มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักอีกหนึ่งลักษณะของชวนชมนะครับก็คือชวนชมกิ่งปะการังนั่นเองนะครับและตัวนี้ผมก็ปลูกให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพ และซึ่งไอ้ต้นเนี้ยมันก็เป็นชวนชมทรงจรวดกิ่งปะการังนั่นเองโอเคครับผมคลิปเนี้ยผมว่าผมก็จะจบสั้นๆแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ